สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 กันยายนนะครับ 911 นะ 2568 นะครับ ย้อนกลับไปหลายปีก็โอ้โหเกิดเหตุการณ์นะโศกนาฏกรรมนะครับโศกนาฏกรรม ที่ร้ายแรงขึ้นบนโลกนะช่วงนี้ก็ พยายามที่จะ ควบคุมสภาพจิตสภาพใจนะครับในทุกๆเรื่องโอ้โหเพราะตอนนี้ข่าวสารบ้านเมืองก็ค่อนข้าง ตึงเครียดเขม็งเกลียวนะทั่วโลกเลยนะไม่ใช่แค่ เฉพาะในเมืองไทยก็ต้องเลือกเลือกเอาเลือกเลือกเอาแล้วก็อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับในทุกวันให้มันดีที่สุดแล้วกันครับมีการหยิกเล็กหยิกน้อยก็อย่าไปอะไรมากมายผมเลยนะเมื่อวานก็บอกว่าผมนู่นนี่นั่นก็แหม นะอย่าไปซีเรียสในทุกเรื่องนะครับ ขายแอร์ดีกว่า <laughs> นี่Coway นะครับระบบ Subscription นะเปิดตัวใหม่แล้วนะครับสำหรับสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับบอกเลยบอกว่าเย็นฉ่ำชื่นใจแน่ครับสำหรับเครื่องปรับอากาศ Coway ครับ Air Inverter รุ่น Beyond Cool คือแบบเย็นแบบนวัตกรรมใหม่ <laughs> เย็นแบบมีคลาสนะครับสำหรับแอร์ของ Coway นะครับด้วยระบบการกรองนะ5ขั้นตอนครับระบบ HEPA 11 เลยนะครับเกรดเดียวกับเครื่องฟอกอากาศครับ ฟอกได้แบบ 0.3 ไมครอน เล็กแบบจิ๋วเลยเครื่องปรับอากาศก็สามารถกรองได้นะครับแล้วก็มีความทนทานนะประหยัดไฟ5ดาวครับแล้วก็พร้อมบริการ8ขั้นตอนฟรีครับติดตั้งฟรีนะ ตลอดอายุสัญญาแบบระบบ Subscription เนี่ย5ปีเท่านั้นเองนะครับหากบัตรเครดิตได้นะ 9,000 BTU เนี่ยเพียงแค่599 บาทต่อเดือนนะครับหรือ 12,000 BTU ก็699 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองโอ้โห เพียงหักบัตรเครดิต รอบแรกผ่านปั๊บ นัดติดตั้งได้เลยนะก็อันนี้ก็เป็นสินค้าตัวใหม่ของ Coway นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวานนี้เองนะครับก็ท่านใดที่เพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่จะทำบุญบ้านจะเปลี่ยนแอร์ใช้มานานแล้วในเนี้ย และสำคัญคือ จะดูแลท่าน ตลอดอายุการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นล้างการเปลี่ยน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอ้าวสินี่คือระบบ Subscription ครับที่ Coway Thailand กล้านะทั้งเครื่องกรองน้ำทั้งเครื่องฟอกอากาศครับก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันครับน้ำสะอาดอากาศดี กับTeeHuay Coway ครับทักไลน์กันมา TONTCRAB ครับผม จบสิ้นนาทีสำหรับฟุตบอลทีมชาตินะครับ15 วันโอ้โหพี่น้อง ช่องนิ่งเงียบกริบ เงียบแบบนะเข้ามาดูกันพันสองพันกันหลอมกันแหลมงอมแงมไม่รู้เพราะอะไรไม่รู้เพราะอะไรหาคำตอบไม่ได้ ผมจัดรายการได้ห่วยแตกหรือว่า มันไม่มีอะไรจะคุยไม่มีอะไรจะพูดหรือเปล่านะมันก็เลยทำให้คิด นะมันคิดสะตะว่าทำไมช่วงหรือมันเป็นแค่กระแสพักๆหรือว่าแฟนบอล Arsenal เป็นแค่กระแส บอลชนะก็จะเฮฮากันได้ตัวใหม่ก็จะเฮฮากันแต่บอลพอแพ้เสร็จมีทีมชาติมาคั่นหายหมดเลย อันนี้ก็ พยายามคิดอยู่ปรับปรุงอยู่นะว่าเกิดอะไรขึ้นวิเคราะห์แต่วิเคราะห์สาเหตุยังไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่น้องช่วยตอบหน่อยแล้วกัน ช่วยตอบหน่อยนะอ่ะก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมก็ต้องพึ่งคนดูแหละถ้าไม่มีคนดูก็ ช่องก็อยู่ไม่ได้แต่คนดูที่เข้ามาก็ต้องมีคนดูที่มีคุณภาพมีเหตุมีผลไม่ใช่แบบอะไรก็เข้ามาได้นะอันนี้สไตล์ช่องของผมแล้วกันนะครับก็อย่างที่พูดแค่ไหนแค่นั้นนะครับอ่ะ เมื่อวานนี้ช่วงของบราซิลนะบราซิลก็แพ้โบลิเวียไปแต่ว่าไม่มีความหมายแล้วนะไงก็บราซิลก็เข้ารอบบอลโลกสุดท้ายแล้วนะครับ ทาง กุนซืออันเชลติ ไม่ใช้งานกราเบียนมากันเยสแล้วก็ไม่ใช้งานกราเบียนมาเตลี่ก็ถือว่าทำให้สองคนนั้นมีร่างกายที่สดชื่นนะครับฟิตพร้อมนะครับแล้วก็คิดว่ากำลังจะเดินทางกลับมาน่าจะถึงแล้วนะน่าจะถึงลอนดอนแล้วนะครับแล้วก็ ด้วยสภาพที่ร่างกายที่ค่อนข้างจะโอเคนะเพราะส่วนใหญ่แล้วนะตั้งแต่ Arsenal เนี่ยถ้าไปบินไกลๆสโมสรจะค่อนข้างจะ offer ในการ จัดเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะครับโดยเฉพาะบราซิลเนี่ยก็จะมีนักเตะในพรีเมียร์ลีกหลายหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งอะไรนะมีหลายคนน่ะถ้าเผื่ออยู่ในพรีเมียร์ลีกก็จะ ไปเอาเจ็ตไปนะหารกันอะไรประมาณนี้นะไปรับนักเตะพรีเมียร์ลีกกลับมา <laughs> นะครับก็คงจะเดี๋ยวได้คงได้เห็นภาพกันนะครับส่วนในรายของ เปโลนะเปโลของเอกวาดอร์นะครับก็ พาทีมผ่านก็สู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วแน่นอนครับแล้วเมื่อวานนี้เล่นกับอาร์เจนตินาซึ่งแบบ ผมว่าเขาเล่นได้เนียนนะไอ้น้องเปโลคนนี้ถือว่าเล่นในประสบการณ์ในระดับชาติแล้วก็ระดับยุโรปในลูโกเซนเนี่ยถือว่า เราได้ของดีเลยอ่ะ เมื่อวานดูแมตช์กับ เจออาร์เจนตินาผมว่าตัวของเปโลเป็นกองหลังชั้นดีคนหนึ่งเลยนะครับที่เราได้เห็นนะหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็นนะพอมาได้ดูแมตช์จริงอะไรเงี้ยค่อนข้างจะนิ่งแล้วก็ตัดสินใจได้แบบ เป็นธรรมชาติอะไม่ฝืนไม่อะไรนะครับก็เราคงจะได้นักเตะที่มีคุณภาพขึ้นมาอีกคนเดี๋ยวคงจะได้ลุ้นกันด้วยแหละว่าวันเสาร์นี้ วันเสาร์นี้ ที่เรายังไม่รู้ว่าวิลเลียมซาลิบาจะสามารถฟิตลงสนามได้ไหม ใครจะจับคู่กับกาเบรียล มากัลเญสครับจะเป็น เปียโรเลยไหมหรือจะเป็นคริสเตียนมอสเควล่า ก็ต้องลองดูนะครับหรือจะเป็น จับเอาริคาโดคาราฟูลี่มายืนแล้วก็เอามาริวสกิลี่ลงเล่นทางแบ็กซ้ายอันนี้ก็เรามี option ไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามี option ให้ขยับได้หลายๆตำแหน่งนะครับอ่ะ ค่อยไล่เรียงกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูสถานการณ์นะดูแล้วกัปตันโอ๊ตน่าจะได้ไปบอลโลกนะครับเพราะว่า นอร์เวย์เนี่ยมีแต้มเหนือห่างอิตาลี นอร์เวย์ขอชนะอีกแค่แมตช์เดียวก็น่าจะลอยลำนะครับเพราะว่าเจอกับไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะแล้วส่วนอิตาลีของคาราฟิโอลี่อาจจะต้องไปลุ้นเพลย์ออฟเอา <laughs> ลุ้นเพลย์ออฟหลายๆทีมของเราครับสวีเดนก็เหนื่อยหน่อยนะวิกตอร์เยเล็กก็เหนื่อยหน่อยนะครับเลโดทอสซาก็ยังพอมีลุ้นครับฮอลแลนด์ก็ยังพอมีลุ้นนะหลายๆของยูเลียนทิมเบอร์นะก็ส่วนอังกฤษแหมน่าจะลอยลำแหละนะโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยขอแค่แมตช์เดียวเหมือนกันมั้งน่าจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาบางกลุ่มเขาก็มี4ทีม5ทีมอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะกันเหมือนจะต้องแบบแข่งกันเยอะแยะกันเหมือนสมัยก่อนละเพราะเขามีในเรื่องของเตะเนชั่นลีกแล้วเอามาจัดอันดับอะไรกันประมาณนี้นะครับพูดถึงผลงานล่าสุดของโนนี่บาดูเก้ครับที่ยิงลูกที่2นะ ลูกนั้นก็ใช้ความเร็วตะบึงควบเข้าไปครับมอร์แกนโรเจอร์สกิดตึ้งนะแล้วก็ทำให้โนนี่มาดูเก้ครับหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปแบบเหนือชั้นเป็นลูกแรก ในเสื้อสีทีมชาติอังกฤษนะโทมัสทูเคิลแหมออกมาอวยเลย ออกมาอวย ผมสำหรับตัวผมนะ โทมัสทูเคิลแปลกๆ สำหรับตัวผมนะแบบบทจะอวยก็อวยบทจะ ลงเลงก็ลงเลงกันกลางสนามกลางผู้สื่อข่าวเลยอะซึ่ง พี่ต้าไม่เป็นแบบนี้นะ นึกออกปะ พี่ต้าเนี่ยถ้าเผื่อเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาจะยอมรับด้วยตัวของเขาเอง ว่ามันเกิดความผิดพลาดเขาจะไม่เจาะรายละเอียดบุคคลแต่ถ้าเจอจะมีการชื่นชมเนี่ยก็จะมีการชื่นชมบ้างสำหรับบางคนแต่ถ้าจะให้แบบตำหนิอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้เห็น แต่โทมัสทูเคิลอาจจะว่าเขาเป็นกุนซือทีมชาติแล้วแบบเขาสามารถที่จะ แสดง ลักษณะอย่างนั้นได้นะครับก็อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่มุมมองสำหรับตัวผมชอบแบบสไตล์พี่ต้ามากกว่า นะ ชมในที่แจ้งแล้วก็ตำหนิในที่ลับอะไรประมาณนี้ <laughs> สไตล์ผมนะครับที่อวย ทูเคิลนะครับออกมาชื่นชมมาดูอิเก้ครับเขาบอกว่าโห เล่นด้วยความกระหายจริงๆนะกล่าวชื่นชมมาดูอิเก้ครับเขาบอกว่า หลังจากที่ยิงประตูได้แล้วเนี่ยวันนี้ก็เห็นเขา ลงไปเล่น ด้วยความทุ่มเทนะครับแล้วก็ดีใจที่เห็นทัศนคติของเขาในวันนี้แล้วก็ปฏิกิริยาของเขาเวลาที่ไม่มีฟุตบอลนะครับหลายคนบอกนะว่าโนนี่มาดุยเก้ขี้เกียจเวลาอยู่เชลซี อันนี้ผมต้องเรียนตามตรงนะครับว่าเวลาตอนที่โนนี่อยู่เชลซีผมไม่ค่อยได้ดู ผมไม่ค่อยได้ดูนะแต่ก็มีหลายสายก็บอกว่าโนนี่แบบค่อนข้างจะไม่ค่อยไล่บอลอะไรแต่ก็บอก สิ่งที่ผมดีใจตอนนี้ของทูเคิลก็คือเขาบอกก็เห็นทัศนคติในปฏิกิริยา ของ โนนี่มาดูเก้นะครับแล้วก็เขาพยายามช่วยเหลือเกมรับช่วยในการเข้าไปต่อบอลกับลิสเจมนะแล้วก็รับมือการป้องกันการโจมตีทางด้านหน้าได้อย่างเป็นดังดี ก็คือ คงมองเห็นและขยันขึ้นนะครับคงมองเห็นแล้วก็ว่าโนนี่มาดูเก้ขยันขึ้นนะอาจจะเพราะว่าตัวนักเตะเองอาจจะมีความรู้สึก ปลดปล่อยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งหรือเปล่าหลังจากที่ได้ย้ายมาสู่อีกทีมหนึ่ง นะครับฟังบทสัมภาษณ์ของโนนี่เขาบอกว่า ตอนนี้ชีวิตมันแบบดูดีมากๆเลยตั้งแต่ย้ายมาสู่อาร์เซนอล นะตั้งแต่ย้ายมาสู่อาร์เซนอลเขาบอกว่าชีวิต มันแบบมันโอเคมากๆเลยนะก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในอาร์เซนอลแล้วก็ในการทีมชาติก็ถือว่า2แมตช์แล้วยิงประตูได้ด้วยก็ถือว่าก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี ทีนี้ก็มาดูแล้วกันว่าเมื่อกลับมาสู่สโมสรอาร์เซนอลเนี่ย โนนี่มาดูเก้จะสามารถรีดฟอร์มแบบที่เล่นและสบายใจเหมือนกับที่เล่นให้ทีมชาติอังกฤษได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องให้เวลาเขาปรับตัวแต่ผมว่าน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ นะครับเพราะในทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ขึ้นในสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยก็เพื่อนเพื่อนทีมชาติอังกฤษทั้งนั้นมองไปอีกฝ้ากหนึ่งก็เอเซ่มองไปตรงกลางก็พี่ข้าวเดแคลไลซ์นะครับถ้าเผื่อไอ้เจ้าน้องบีบุโยซาก้าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนร่วมทีมอยู่นะเพราะฉะนั้นผมว่าน่าจะโอเคเลยทีเดียวสำหรับโนนี่มาดูเก้นะครับถือว่า ทำในสายตาผมนะผมว่าโนนี่กำลังที่จะ อยู่ในช่วงของการที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ในการที่จะเล่นแบบเป็นปีกเป็นมิดฟิลด์ริมเส้นเนี่ยกำลังจะยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเมื่อเขาจะโชว์ฟอร์มกับอาร์เซนอลแล้วก็โชว์ฟอร์มทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ดีขนาดไหนนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีมากๆก็คือพี่ข้าวเดคแคนไลส์ครับหลายคนบอกว่าแหมยกเอาสูตรของลูกเตะมุมจากอาร์เซนอลไปใช้ในทีมชาติอังกฤษเลยหรือเปล่า โทมัสทูเคิลต่อสายตรงไปหาอาร์เซนอลเลยหรือเปล่านะว่าขอสูตรลูก ตั้งเตะหน่อยนะคงไม่อย่างนั้นหรอกเขาก็คงมีสูตรของเขาเพียงแต่ว่าคนที่รับหน้าที่เตะลูกคอร์เนอร์ กลายเป็นพี่ข้าวเด็กแคลไลซ์ครับด้วยลูกปั่นแรงๆโค้งๆมีทรงพลังแล้วก็สร้างความกดดันให้กับกองหลังและก็บรรดาผู้รักษาประตูได้นี่แหละครับก็เลยทำให้พี่ข้าวเดคไลได้ถึง2แอสซิสต์จากเมื่อคืนนี้นะด้วยลูก corner นะครับในการที่เจอกับเซอร์เบียเซอร์เบียเป็นทีมที่แข็งนะครับ ผมบอกให้นะเป็นทีมที่แข็งเพราะเขาเป็นยูโกสลาเวียเดิมเพียงแต่ว่า ประเทศเขาแตกพอแตกออกมาเนี่ยทั้ง เซอร์เบียทั้งรัสเวียหลายหลายหลายทีมที่ต้องแตกออกมาจากยูโกก็เลยทำให้แบบ นะความแข็งแกร่งอาจจะลดน้อยลงแต่ว่าก็ต้องยอมรับเซอร์เบียก็ยังมีดีนะครับเจอเมื่อวานนี้อังกฤษค่อนข้างดีกว่าสถิติของพี่ข้าวเดคแคนไลซ์นะครับจากแมตช์ที่เจอกับเซอร์เบียเนี่ย ดวลภาคพื้นพี่แกกินเรียบนะครับ สถิติ 100% นะครับในการดวลภาคพื้นดินกับคู่ต่อสู้นะฮะจ่ายบอลได้แม่นยำครับ46 ครั้งมีโอกาสจ่ายไปอย่างแม่นยำ44 ครั้ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์สัมผัสบอล 63 ครั้งนะครับมีโอกาสยิงด้วยตัวเองนะเมื่อวานนี้แหมผู้รักษาประตูปฏิเสธลูกยิงของพี่ข้าวรู้สึก2หรือ3เซฟนะมันก็คงจะได้ยิง มีชื่อการเป็นผู้ทำประตูได้มีโอกาสยิง7ครั้งนะครับมีโอกาสจ่ายบอลเข้าพื้นที่อันตรายคู่ต่อสู้6ครั้งนะแล้วก็สัมผัสบอลในบล็อกในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้5ครั้งครับชนะการดวลตัวต่อตัวลูกด้วยลูกโหม่งเนี่ย3จาก4ครั้งยิงตรงกรอบ3ครั้งนะเป็นเซฟนะ3ครั้งสร้างโอกาสอย่างดีให้กับเพื่อนอีก3ครั้งและแอสซิสต์สวยๆ2ครั้งนะครับก็อยู่ในฟอร์มที่กำลังยอดเยี่ยมเลยทีเดียวสำหรับพี่ข้าวเด็กแคนไลซ์นะครับ2คนเมื่อวานนี้ที่ลงสนามให้กับทีมชาติอังกฤษนะก็ถือว่าทำผลงานได้ดีส่วนน้องไมค์ลุยส์สกุลี่ก็ได้พักนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีนะเป็นผลดีกับ Arsenal จริงๆแหละนะเพราะว่า กลับมาจากทีมชาติทีไรเราจะมีอาการโรยลาล้าทุกครั้งเลยแต่มาครั้งนี้เหมือนกับว่าโค้ชต่างชาติ บรรดาทีมชาติต่างๆค่อนข้างใช้งานนักเตะเราค่อนข้างโอเคหน่อยเพียงแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งที่ใช้งานเยอะก็คือ <laughs> กัปตันโอ๊ตนะมาร์ตินเออร์เดนการ์ดนะครับในแมตช์ที่ถล่มมอลโดวา แต่ว่ามอลโดวาเป็นทีมแจกแต้มของยุโรปอะ11 ลูก <laughs> โอ้โหยิงกันไปนะครับสถิติของมาร์ตินเออร์เดการ์ดด้วยรูปลักษณ์ใหม่นะตัดผมสั้น นะ ข้างๆกินเกรียนนิดๆนะดูแล้วแบบดูทรงพลัง ดูมีเขาเรียกว่าดูมีมาดมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะไม่ใช่แบบไว้ทรงวัยรุ่นดูเด็กละอ่อนนี่ใครจะมาไล่เตะไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้กัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดมาลุคใหม่นะมาลุคใหม่ผมสั้นหน้าแบบดูเขาเรียกว่าดูหน้าเกรงขามนะมันก็ต้องสมบทบาทกัปตันทีมหน่อยหลังจากที่เจอไอ้โทนี่อดัมมาค่อนคอร์ดนะแล้วก็ พี่โอ๊ตบอกไม่สน no สน no care มันคนละยุคกันนะป๋า นะยุคป๋าก็ยุคป๋านี่มันยุคของผม ก็ต้องแบบนี้เราก็ต้องนะ มันก็ต้องเชียร์คนที่อยู่ณปัจจุบันถูกป่ะไอ้คนที่อยู่ตอนนู้นมันก็เอาความคิดตัวเองตอนนู้นไงตอนที่เล่นอยู่ประมาณ20กว่าปีตอนนู้นมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงดูแค่รูปแบบการเล่นก็รู้แล้วเดี๋ยวนี้ใช่ไหม กัปตันโอ๊ตครับจ่ายบอลแม่นยำ 85% นะแย่งบอลกลับมาครองได้คือการ pressing เนี่ย10 หนนะครับนะสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อน7 หนนะแล้วก็ยิงตรงกรอบ2ประตู1แอสซิสต์2นะครับก็ถือว่า เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีนอร์เวย์ก็ใช้งานพี่โอ๊ตค่อนข้างพอสมควรเลยนะถือว่าแต่ว่าเขาอยากจะการันตีแหละทุกนัดทุกแมตช์สำคัญเนี่ยนอร์เวย์เก็บได้ต้องเก็บครับเพราะว่าโอกาสที่จะกลับไปเตะฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยโอ้มันใกล้เหลือเกินแล้วซึ่งผมว่าแฟนๆพี่น้องคงก็อยากเห็นกัปตันโอ๊ตลงไปลวดลายในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเช่นเดียวกันถูกไหม วันนั้นก็ได้ลุ้นกันครับเราไปหลายๆคนเนี่ยสรุปนักเตะของเราที่เล่นให้กับทีมชาติในช่วงของ FIFA Day 2 แมตช์ที่ผ่านมานะครับมิเกลเมริโน่นะครับทำไป4ลูก ยิ่งความมั่นใจตอนนี้ผมว่ากำลังกลับมายิ้มแล้วก็โดนเพื่อนร่วมทีมแซวแน่นอน ผลงานถือว่าโดดเด่นเป็นที่สุด <laughs> ในนักเตะ Arsenal ในชุดนี้นะครับ พี่ข้าวเดแคลนไรซ์ครับ1ประตูกับ2แอสซิสต์นะใน การเล่นหนนี้ก็ถือว่าเป็นกองกลางทีมชาติอังกฤษที่ ขาดไม่ได้แล้วนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะส่วนมาร์ตินเอกาดครับ1ประตู2แอสซิสต์เช่นเดียวกันกับพี่ข้าวเดแคลนไรซ์นะโนนี่มาดุยเก้ครับ1ประตูนะแล้วก็เป็น1ประตูแรกให้ทีมชาติอังกฤษเป็นประตูแรกด้วยเปิดซิงให้กับทีมชาติอังกฤษแล้วครับวิกตอร์โยเคเลสนะครับ1แอสซิสต์เท่ากับมาร์ตินซูบิเมนดี้1แอสซิสต์เช่นเดียวกันนะอ่ะก็ถือว่า ผลงานโดยรวมดีนะครับส่วนในรายของปีโลก็ลงเล่น2แมตช์ให้เอกวาดอร์ก็ค่อนข้างใช้ร่างกายพอสมควรเหมือนกันนะครับแล้วก็กลับมาก็ดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงที่เหลือก็จะเป็นการกลับมารวมทีมแล้วครับ ล่าสุดเนี่ย มีหลายกระแสบอกว่าโอ้โหโอกาสที่เรา เจองานหนักนะเจองานหนักในเกมที่จะเจอกับแมนซิตี้ครับเจอกับฟอเรสต์ครับเพราะฟอเรสต์ได้ลุงแองมานะแล้วก็เราจะต้องเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ชตลอดเนี่ยเขาบอกมันเป็นอย่างนี้นะจะต้องเจอกับบอลเปลี่ยนโค้ชตลอดแล้วก็เวลาเราเจอบอลเปลี่ยนโค้ชทีไรเราค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่ามีปัญหาไหมค่อนข้างที่จะ เป็นงานยากนิดนึง <laughs> ประมาณนี้นะแต่ว่าก็สื่อหลายสื่อก็บอกว่าแหมไม่น่าที่จะมีปัญหานะครับแม้ว่าตัวของบูโยซาก้า ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้รับโอกาสไหมหรือยังต้องพักผ่อนอยู่นะแต่ว่าเรามีโนนี่มาดูเก้ลงมาเล่นแทนแล้วนะครับมอสเคล่ากับตัวของ เปโลเนี่ยเป็น2เซนเตอร์ที่น่าจะได้รับโอกาสไม่คนใดก็คนหนึ่ง เขาคิดเขาวางอย่างนี้นะน่าจะได้รับโอกาสไม่คนใดก็คนหนึ่งที่จะเล่นคู่กับในลายของมากันเยสนะครับพี่น้องคิดว่าใครเหมาะกว่ากันสำหรับในลายของ กองหลังของเราครับทั้งคริสเตียนมอร์คล่าก็เปีโลอินคาปีเอ นะก็สเปนประกวดคู่กับเอกวาดอร์และใครจะยืนคู่กับบราซิลนะเนี่ยก็พี่น้องเห็นว่าใครที่แกร่งกว่ากันตอนนี้ก็มา เม้นกันได้ครับว่า น่าจะใครจะยืนคู่หรือไม่ใช่กลายเป็นแบบเอาคาราฟิโอลี่มายืนนะ <laughs> แล้วก็เอามาลุยสเกลลี่อันนั้นก็จะเป็นพลิกโผของพี่ต้าไปไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโอเค การเจอบอลเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ฟอเรสต์ก็มีการปรับเปลี่ยนนักเตะหลายๆคนอยู่ครับมอร์แกนกิฟไว้อะไรก็ยังอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็อันตรายพอสมควรแต่ว่าในการเล่นที่เอมิเรตส์และการกระหายประตูนะครับรวมถึงการที่เราต้องการที่จะขอแก้มือจากแมตช์ที่ แพ้ลิเวอร์พูลมานี่แหละผมว่ามันจะเป็นแมตช์ที่เราจะทำให้เราได้ใส่เต็มใส่สุดแน่นอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับ แบบการเล่นในการที่เราจะเจอกับฟอเรสต์อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีภาพบรรยากาศของนักเตะที่กลับมาซ้อมที่โชบาแล้วนะก็ติดตามดูกันอีกทีครับผมนะครับอ่ะน่าจะประมาณนี้อ่ะมาปิดด้วยบทสัมภาษณ์ของพี่เสือเบนไว้หน่อยพี่เสือเบนไว้เป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังจะเรียกความฟิตกลับมา สู่สโมสรสู่ทีมนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่มีอาการบาดเจ็บขึ้นมาพี่เสือเบนไว้ครับซึ่งอดีตก็เคยร่วมทีมวิกเตอร์เยลคเลสเมื่อตอนที่ เจอกันที่ไบรตันนกตังดวนไบรตันมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งช่วงหนึ่งอาจจะไม่ยาวมาก พี่เสือเป็นไว้ออกมานะครับว่าเขาเนี่ยแอบเชียร์เยลคเลส แอบเชียร์ให้เยลคเลสมา Arsenal มานานมากเลย นะ พวกเขาได้มีโอกาสใน การ คุยกันในช่วงซัมเมอร์นะแล้วยกย่องว่าศูนย์หน้าคนนี้เป็นศูนย์หน้าที่เป็นมืออาชีพที่ดีที่สุดที่เขาเคยเห็นในวงการฟุตบอลแม่อวยเพื่อนเก่าซะแล้ว ไว้บอกนะครับบอกว่าถือว่าเคยรู้จักกันดีครับหลังจากทั้งสองเคยมีโอกาสร่วมทีมเดียวกันที่ไบรตันก่อนที่โยเคเลสจะแยกทางไปสร้างชื่อกับโคเวนทรีแล้วก็มาดังสุดขีดที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะ พี่เสือเป็นไว้บอกโอ้ยผมรู้จักวิกตอร์ดีมากนะครับ วิกตอร์เป็นคนเป็นเพื่อนร่วมทีมเคยเล่นด้วยกันที่ไบรตันนานมาแล้วนะครับอาจจะ3 หรือ 4 ปีนี่แหละนะแล้วก็ บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วว่าเขาจะต้องมา Arsenal <laughs> ถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องย้ายมา Arsenal นะครับตอนที่วิกตอร์โยเคเรส ย้ายมาไบรตันเนี่ย ก็ ตัวโยเคเรสถูกดึงตัวไปอยู่ใน U21 นะแล้วก็พวกนักเตะวงสตาร์ก็เห็นอะไรต่างๆเห็น คุณภาพต่างๆของโยเคเรสได้เป็นอย่างดีนะครับเพียงแต่ว่า แหมก็ไม่ค่อยที่จะ ถูกดันไปเล่นชุดใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วตัวครั้งพี่เสือเบนไวท์กับวิกตอร์โยเคเรสก็จะลงไปเล่นในทีมเยาวชนเพื่อฝึกซ้อมกับชุดใหญ่เลยมีเวลาที่จะศึกษาหัวจิตหัวใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับพวกเราสองคนยังไม่ได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอนะแต่ว่ามันก็เกือบที่จะได้ลงแล้วนะแต่ว่ามันยังคงคิดว่ายังไม่ถึงโอกาส ไว้บอกเลยบอกว่าเชียร์โยเคเรสให้มาร่วมทีมบอกว่าเชื่อเหอะวิกตอร์รัก Arsenal แน่ๆ <laughs> เขาบอกเคยมีโอกาสได้คุยกันหลายครั้งนะเพื่อนกันก็มีโอกาสได้คุยกันหลายครั้งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออาจจะตลกก็ได้นะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะพวกเราถูกปล่อยยืมตัวไปคนละที่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่เจอกันอีกเลยจนกระทั่งล่าสุดได้มาเจอกันที่ Arsenal มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆนะครับผมได้คุยกับเขานิดหน่อยก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญากับเรานะครับแล้วก็แต่รู้เลยช่วงเวลาก่อนที่เขาจะเซ็นสัญญากับเรามันมีหลากหลายเรื่องราวที่เขาจะต้อง ฝ่าไปให้ได้เขาจะต้องแก้ไขให้ได้ก็คือในเรื่องของ ที่เขามีเรื่องกับประธานสโมสรลิสบอนน่ะที่ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องสัญญานู่นนี่นั่นจะไม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เบนไวท์ก็เลยบอกว่าเลยตอนนั้นยังไม่อยากรบกวนนะครับ พอมาถึงปุ๊บเขาก็พูดเลยบอกว่าเฮ้ยวิกตอร์เชื่อเหอะนายมาที่เนี่ยนายจะตกหลุมรักคนที่นี่อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็เป็นเรื่องของเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่เขาเคยมีความผูกพันกันก่อนนะแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายในสุดก็กลับมาอยู่ทีมเดียวกันอีกสำหรับ พี่เสือเบนไวท์กับวิกเตอร์เยลเคเลสครับ2คู่ซีนะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแหละก็วิกเตอร์ก็มาคงไม่เหงาก็มีเพื่อนเก่านู่นนี่นั่นน่ะแล้วก็การต้อนรับในซุ้มนักเตะ Arsenal ของเราก็ผมว่าจิตวิทยาของพี่ต้าดีแน่นอนนะครับอ่ะเช้านี้ก็คงจะประมาณนี้เก็บตกกันพอเบาๆขำๆนะครับสบายๆนะครับก่อนที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่กันแล้วก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์นี้แหละครับมาเค้าดาวกันในแมตช์ที่เราจะต้องเจอกับฟอเรสต์นะอ่ะฝากไว้อีกครั้งนึงครับสำหรับระบบ Subscription ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับคือระบบสมาชิกนั่นเองคือเพียงแค่หักบัตรเครดิตในหลักร้อย599คุณก็ได้ 9,000 BTU 699 บาทคุณก็ได้ 12,000 BTU สำหรับแอร์รุ่นใหม่ครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Coway นะ Air Inverter Beyond Cool นะครับแหมหนาวกันแบบหนาวแบบมีคลาสละกันนะโดยระบบการกรองอากาศแบบ 5 ชั้นเลยนะฮะระบบ HEPA นะ HEPA 11 เกรดเดียวกับเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับเพราะนั้นก็มั่นใจได้ว่าอากาศที่ออกมาจากเครื่องนะจะดีมากๆให้สู่บุตรหลานของท่านให้ท่านนอนหลับสบายหรือว่าทำงานเปิดระหว่างทำงานท่านก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดื่มน้ำจาก Coway ได้รับอากาศดีๆจากเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องปรับอากาศของ Coway ชีวิตท่านจะมีความสุขและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผม สนใจทักไลน์กันมา TONTCRAB ต้นครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับนะครับที่ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับบอลจะกลับมาแล้วกลับมาได้นะ ให้โอกาสไปเที่ยวมา10 กว่าวันนี่กลับมา ให้กำลังใจช่องกันได้แล้วนะครับพี่น้อง <laughs> นะเดี๋ยวบอลจะเตะแล้วนะก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาด้วยนะครับขอพี่น้องทุกท่านฐานทหารฐานพรานด้วยปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านเช่นเดียวกันครับพวกคุณที่กล่าวมาสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ